สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าสตางค์หนังวัวสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสตางค์ US หนังวัวมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยหรูน่าใช้งานแข็งแรงและทนทานมากนะคะ และที่สำคัญค่ะน้องเอ๋ขายให้ในราคาถูกเหมือนเดิม และมีของแถมสวยๆเวอร์วังอลังการให้เหมือนเดิมทุกออเดอร์เลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าของหน่อยนะคะ แคปภาพเสร็จแล้วทักแชทหาน้องเอ๋ได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยค่ะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะเมมเบอร์น้องเอ๋แล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย ยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะคะ ยังตอบข้อความเองเหมือนเดิมทุกวันน้องเอ๋ใจดีมากทักมาเลยนะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่สีดำก่อนเลยนะคะ พี่ๆขาตัวนี้นะคะน้องเอ๋ก็จะมีให้พี่ๆทั้งหมด 3 อย่างอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีกระเป๋านะคะ มีกล่องแล้วก็มีขาจระเข้ให้แบบนี้ ยกชุดให้ทั้งหมดแบบนี้นะคะ พี่ๆกระเป๋าสตางค์หนังวัวแท้งานเกรด A งานพรีเมียม ปกติพี่ๆหาซื้อทั่วๆไปอย่างน้อยต้องมีหลักพันนะคะ ต้องมีหลักพัน น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษ 390 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ของแถมสวยๆ จัดไปนะคะ แล้วก็กล่องสวยๆ จัดไป แล้วก็นี่ค่ะตัวกระเป๋าหนังแท้สวยๆ เลิศๆ หนังดี หนังมีคุณภาพคัดหนังเกรด A ฟอกอย่างดีผิวสวยผิวนุ่มละมุน มีช่องใส่เหรียญนะคะ มีช่องใส่บัตร มีช่องเปิดข้าง มี 2 ช่องใส่แบงค์แบบนี้ ด้านในเป็นหนังวัว ด้านนอกเป็นหนังวัว 390 บาท สีต่อไปนะคะคือสีน้ำตาลเข้มนะคะ พี่ๆคะคุ้มมาก พี่ๆซื้อไปใช้เอง พี่ๆซื้อไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ เดี๋ยวตั้งแต่ช่วงออกพรรษานี้เป็นต้นไป เทศกาลหลังจากนี้มีเยอะมากเลย ตุลาคมนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีฮาโลวีน มีปาร์ตี้งานบุญงานบวชงานวันเกิดนะคะ มีลอยกระทง มีคริสต์มาสนะคะมีวันรัฐธรรมนูญ วันหยุดอีก ไหนจะวันหยุดไหนจะปีใหม่ ไปถึงจนต้นปีหน้าก็จะมีเทศกาลอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าพี่ๆเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการให้ของขวัญนะคะ ไปไหนมาไหนจะพกของขวัญติดไม้ติดมือไปด้วย นี่ขอแนะนำตัวนี้เลยพี่ๆขาตัวนี้นะ เป็นกระเป๋าที่คือใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายใส่กระเป๋าเสื้อ ใส่กระเป๋ากางเกงนะคะ พร้อมกล่องสวยๆและของแถมสวยๆในราคา 390 บาท เท่านั้น นี่เป็นราคาที่ถูกมากพี่ๆขาแล้วก็คุ้มค่ามากๆ อีกหนึ่งรุ่นที่น้องเอ๋อยากจะให้พี่ๆได้ลองใช้และหนังวัวของน้องเอ๋นะคะ คือมาจากโรงงาน ที่มีประสบการณ์ในการผลิตมากกว่า 30 ปี เรียกว่าระดับเจ้าพ่อผลิตให้เลยก็ว่าได้ ในการคัดหนังแล้วก็ราคาไม่เป็นสองรองใครนะคะ จัดหนักจัดเต็มให้ สีต่อไปนะคะ ใบนี้คือสีแดงนะคะ เป็นสีแดงเข้ม พี่ๆดูค่ะหนังสวยมากและที่สำคัญคือผิวสัมผัสเนี่ยของเขานุ่มมือมากเพราะว่าเป็นหนังที่ฟอกมาอย่างดีนะคะ เป็นหนังแท้แข็งแรงทนทานมากพูดถึงเรื่องของความคุ้มพี่ๆคุ้มที่สุดไม่รู้จะเอาอะไรมาไม่คุ้มนะคะ คุ้มมาก ต่อกันที่สีเขียวนะคะน้องเอ๋มีสีให้พี่ๆเลือกเลย พี่ๆจะใช้สีที่ชอบ ได้ตามใจ พี่ๆจะใช้สีที่ถูกโฉลกกับวันเกิดก็ยิ่งดี เพราะว่าน้องเอกส่งเสริมมากเลยนะคะ แสงสีเสียงพลังงานเนี่ย หลายๆท่านนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับวันเกิด ของพี่ๆแล้วเราก็จะไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่มันจะปังด้วยนะคะน้องเอกจึงผลิตสีออกมาให้เลือกชมเยอะแยะมากมาย รับรองนะพี่ๆขามันไม่ใช่แค่สวย แต่ว่ามันจะปังด้วยนะคะ สีแต่ละสีนี่มีความหมายนะคะ พี่ๆขาดูค่ะสีเขียว หนังสวยมากแล้วคือตัวเนี้ย มันมีช่องการใช้งานแบบครบครันมากๆ มันมีช่องใส่เหรียญนะคะ มันมีช่องใส่บัตรนะคะ เห็นไหมคะ มีช่องใส่แบงค์2ช่อง ขนาดรองรับมาตรฐานเงินไทย ขนาดความกว้างนะคะ แบบยังไม่เปิดกระเป๋าอยู่ที่4นิ้วครึ่ง สูง4นิ้วแบบนี้นะคะ390 บาท ถูกตาแตกเลยพี่ๆค่ะ หนูต้องบอกเลยนะ โรงงานเนี่ยที่ผลิตให้กับน้องเอ๋นะคะ เป็นโรงงานที่ผลิตให้กับแบรนด์ดังทั้งในและต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศเนี่ยในโซนเอเชีย จีน ประเทศใกล้เคียง ญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงยุโรปด้วยต้องบอกเลยว่าเป็นโรงงานที่มีประสบการณ์มากในการผลิตพี่ๆจะได้งานคุณภาพไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ สวยคุ้ม อันนี้นะคะใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิง คุณผู้ชายใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋ากางเกงนะคะ ผิวนุ่มผิวสัมผัสดีนะคะ สีต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ พี่ๆขาเนี่ยค่ะ เราก็จะมีกล่อง ถ้าเป็นหนังวัวเนี่ยนะ เราจะมีกล่องให้ด้วย แล้วก็มีของแถมให้ด้วย นี่เลยสีเขียวสวยมาก สวยทุกสีเลยค่ะ ราคาแบบนี้หนังสวยแบบนี้ไม่ควรมีสีเดียวแล้วนะคะ พี่ๆขาอย่างน้อยๆต้องมีใบ2ใบแล้วนะ สวยจริงๆตั้งแต่หนูขายรุ่นนี้มานะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านที่รับไปคือพึงพอใจมาก และกลับมาซื้อซ้ำบางท่านคือซื้อไปแจก เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าไหนจะกล่องไหนจะของแถม คือวัตถุดิบทุกตัวเป็นพรีเมียมหมดเลย ผลิตจากหนังแท้ทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาก็ถูกมากๆด้วยพี่ๆค่ะ กระเป๋าหนังวัวแท้เนี่ยพี่ๆลองดูได้เลยนะคะ ราคาอย่างน้อยๆต้องมีหลักพัน เพราะว่าของหน่วยเนี่ยคือใช้หนังเยอะมาก ทั้งลำตัวด้านนอกนะคะ แล้วก็ลำตัวด้านในจะเห็นเลยว่าเนี่ยใส่หนังให้เยอะมากๆนะคะ คุ้มค่ะพี่ๆใบนี้คือสีน้ำตาลทองนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีม่วง โอ้โห สวยทุกสีเลย สวยทุกสีเลยค่ะ คุณผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ จะเป็นสีเขียวสีม่วงเนี่ย ขอให้เป็นสีการเงินพี่ๆขาใช้เลย ใช้เลยค่ะ ดีแน่นอน สวยและปังแน่นอน สีม่วงสวยทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในสวยเหลือเกิน หนังนี่คือแบบพี่ๆดูใกล้ๆ หนังนี่ไม่มีตำหนิไม่มีรอยแบบ ใช้ชีวิตเลย คือหนังสวยมาก เป็นหนังที่คัดมาอย่างดีนะคะ สีสุดท้ายสีชมพูค่ะพี่ๆค่ะ สวยหวานแล้วก็น่ารักนะคะ ถึงบอกว่ารุ่นนี้คุณผู้หญิง ใช้ได้คุณผู้ชายใช้ได้ และน้องๆเด็กๆก็ใช้ได้ พกพาแบบคือหลายๆท่านพ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านก็ซื้อกระเป๋าตังค์ร้านน้องเอ๋นะคะ ไปให้น้องๆใช้เยอะมาก เพราะว่าแข็งแรงน้องๆไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย น้องใช้แบบสมบุกสมบันได้เลย หนังแท้นี่คือมันแข็งแรงและทนทานมาก สีชมพูค่ะ สวยงามทั้งด้านนอกและด้านใน ราคา 3,000 ขออภัยค่ะ ราคา 190 บาท ขายถูกเหลือเกิน ขายถูกมากนะคะ สนใจทักแชทหาน้องเอ๋ได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ